มีข่าวใหญ่ด่วนล่าสุดเลยครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุมและมีมติในเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของเรานี่แหละครับ
อ๋อ ใช่เรื่องที่กลุ่ม สามสิบหก สว ยื่นเรื่องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือทางกลุ่มสวได้ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารจะสิ้นสุดลงหรือไม่ ซึ่งต้นเรื่องมันก็มาจากกรณีคลิปเสียงที่คุณแพทองธารสนทนากับสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภาของกัมพูชานั่นเองครับ
แล้วในคลิปเสียงนั้นมีเนื้อหาอะไรที่เป็นปัญหาเหรอคะ
ในคลิปมีเนื้อหาบางส่วนที่พาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่สองและมีลักษณะพฤติกรรมที่หลายฝ่ายมองว่าอาจจะเข้าข่ายการทรยศชาติ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่ออธิปไตยของไทย กองทัพ และความรู้สึกของประชาชนโดยรวมครับ ด้วยเหตุนี้ทางกลุ่มสวจึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ และนอกจากการขอให้ศาลวินิจฉัยสถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว พวกเขายังได้ยื่นขอให้ศาลมีคำสั่งให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปก่อน จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาด้วยครับ
แล้วผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์รับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัย ซึ่งการที่มีมติเป็นเอกฉันท์แบบนี้ แสดงให้เห็นว่าศาลมองว่าเรื่องนี้มีประเด็นสำคัญที่ต้องตรวจสอบอย่างจริงจังครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือศาลยังมีมติอีกเรื่องที่ออกมาพร้อมกัน ด้วยเสียงเจ็ดต่อสอง สั่งให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปก่อน จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยขั้นสุดท้ายออกมาด้วยครับ
อุ๊ย อย่างนั้นก็หมายความว่าตอนนี้คุณแพทองธารก็ต้องหยุดทำหน้าที่นายกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตอนนี้ก็คือต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวไปก่อน จนกว่าศาลจะมีคำตัดสินออกมา แต่ถึงแม้จะต้องหยุดทำหน้าที่นายก คุณแพทองธารก็ยังสามารถทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมต่อไปได้นะครับ ไม่ได้มีคำสั่งให้หยุดในตำแหน่งนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเรื่องนี้ก็ยังต้องติดตามกันต่อไปอีกสักพักเลยใช่ไหมคะ กว่าจะมีข้อสรุป
ใช่เลยครับ นี่เป็นแค่การเริ่มต้นของการพิจารณาเท่านั้น เราลองมาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่าครับว่า หลังจากนี้ทั้งในแง่เศรษฐกิจ การเมือง และผลกระทบต่อประชาชนจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยเราจะมองเป็นสองแนวทางหลักๆนะครับ แนวทางแรกคือกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารสิ้นสุดลงจริงๆ นั่นหมายความว่าเธอจะต้องพ้นจากตำแหน่งอย่างถาวรครับ
ถ้าเป็นแบบนั้นจะส่งผลกระทบอะไรบ้างคะ
แน่นอนว่ามันจะเกิดความผันผวนทางการเมืองครั้งใหญ่ครับ เพราะจะต้องมีการสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ อาจจะต้องมีการเสนอชื่อนายกจากบัญชีของพรรคต่างๆ เพื่อให้รัฐสภาลงมติเลือก ซึ่งกระบวนการนี้อาจจะใช้เวลานาน และมีการต่อรองทางการเมืองสูงมากครับ ในด้านเศรษฐกิจ ความไม่แน่นอนทางการเมืองจะสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ การตัดสินใจลงทุนต่างๆ ก็อาจจะชะลอออกไป เพราะไม่มั่นใจในเสถียรภาพของรัฐบาล โครงการลงทุนขนาดใหญ่ หรือนโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญ ก็อาจจะหยุดชะงักได้ครับสำหรับประชาชน ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้น จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตประจำวัน ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคอาจจะลดลง เพราะกังวลกับอนาคต การจับจ่ายใช้สอยก็จะน้อยลง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจ และผู้ประกอบการรายย่อยเป็นทอดๆครับ
แล้วอีกแนวทางหนึ่งล่ะคะ
อีกแนวทางหนึ่งก็คือศาลรัฐธรรมนูญอาจจะวินิจฉัยว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารไม่ได้สิ้นสุดลง นั่นหมายความว่าเธอจะสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ หลังจากมีคำวินิจฉัยออกมาครับ ถ้าเป็นแบบนี้ในด้านเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นก็จะกลับมาอย่างรวดเร็วครับ เพราะความไม่แน่นอนทางการเมืองจะลดลง นักลงทุนจะเห็นความชัดเจน และกล้าตัดสินใจลงทุนมากขึ้นทำให้เศรษฐกิจโดยรวมมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ดีขึ้น ส่วนในแง่การเมืองเสถียรภาพของรัฐบาลก็จะกลับคืนมาพรรคร่วมรัฐบาลสามารถทำงานต่อไปได้ การบริหารราชการแผ่นดินก็จะไม่สะดุดครับ
แล้วมีผลกระทบข้างเคียงอื่น ๆ ที่ยังต้องจับตาดูล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
แน่นอนครับ ไม่ว่าผลจะออกมาทางไหน มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเราด้วย โดยเฉพาะกับกัมพูชาที่เป็นต้นเรื่องของคลิปเสียงนี้ ก็ต้องจับตาดูว่าความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยสรุปแล้วนะครับ ไม่ว่าผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะออกมาในรูปแบบไหนก็จะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมของประเทศไทยอย่างแน่นอนเราคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป ว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารและจานวิเคราะห์ที่เจาะลึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ